สวัสดีค่ะพี่ๆชั้นป .ห้า ที่น่ารักของครูนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในสัปดาห์ที่ สิบห้า นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง จะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ ย้ำนะคะ ทำให้เกิดสารใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วเราจะสังเกตได้จากอะไรล่ะคะ เราไปดูกันเลย ประการแรกเราจะสังเกตจากแสง มีแสงเกิดขึ้น อย่างเช่นนะคะ เด็กๆที่เด็กๆเห็นในสไลด์ที่ครูทำให้ก็คือการจุดไฟที่ไม้ขีดไฟนั่นเอง และประการต่อมาล่ะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากนี่เลยค่ะ การมีฟองแก๊สเกิดขึ้น ยกตัวอย่างดังเช่นสไลด์ที่ครูโชว์ให้เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นการผสมระหว่างผงฟูกับน้ำส้มสายชู สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ผลที่ได้ก็คือจะทำให้ลูกโป่งมันพองขึ้นนั่นเอง ต่อมาเราก็จะสังเกตจากสีที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ยกตัวอย่างจากภาพเด็กๆเห็นไหมคะ ขวดน้ำหวานสองขวดที่ครูใส่ไว้ให้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยนะคะ ขวดทางซ้ายมือนะ จะเป็นน้ำอัญชัน แต่เมื่อหยดน้ำมะนาวลงไปเนี่ย น้ำอัญชันก็จะเปลี่ยนจากสีม่วงกลายเป็นสีแดงค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นการสังเกตสีที่เปลี่ยนไปจากเดิม ใกล้ตัวเราเลยค่ะ ไก่ทอดหรือหมูทอดอะไรก็ตามแต่ เด็กๆจะสังเกตจากตอนที่เรายังไม่ได้นำไก่หรือหมูเนี่ยมาประกอบอาหารเนี่ย เขาจะมีสีอีกสีหนึ่ง แต่เมื่อนำมาทอดหรือประกอบอาหารต่างๆแล้วเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนสีอย่างไก่ทอดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ และอีกหนึ่งประการนะคะก็คือการสังเกตกลิ่น ซึ่งมีกลิ่นเปลี่ยนไปจากสารเดิม ยกตัวอย่างในภาพในสไลด์นี้ ก็คือคุณมะม่วงใช่ไหมคะ คุณมะม่วงเนี่ยตอนที่เขายังดิบเนี่ย เด็กๆลองสังเกตเคยเอาไปดมใช่ไหม ถ้าเรานำไปดมเนี่ยกลิ่นจะเป็นกลิ่นหนึ่ง แต่พอเขาสุกเนี่ยโหอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยพอสุกแล้วจะจะหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เราได้เรียนในสัปดาห์ที่ สิบห้า คือสัปดาห์นี้นะคะ ครูจึงขอนำมาอธิบายนะ เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสอง สองการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาฟังครูสรุปให้ฟังเลยนะคะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ จะไม่เกิดสารใหม่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะเกิดสารใหม่นะคะ สมบัติของสารสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยยังคงเดิม แต่ว่าสมบัติของสารของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยจะเปลี่ยนไป และประการสุดท้ายสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนไปแล้ว เขาจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ยกตัวอย่างใกล้ตัวเราเลยก็คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำ น้ำเนี่ยพอเราพอตอนเริ่มแรกเนี่ยเขามีสถานะเป็นของเหลว พอเราลดอุณหภูมิปุ๊บ น้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็ง แต่เมื่อน้ำแข็งซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง เรามีการเพิ่มอุณหภูมิ จะเปลี่ยนสถานะจากของของอะไรคะลูก ของแข็งนะคะ ไปเป็นของเหลวได้ทันทีนะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเด็กๆ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะ มันก็จะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ ยกตัวอย่างไข่อะ ไข่ดิบอะเรานำไปปรุงอาหารไปประกอบอาหาร สมมุติว่านำไปทำไข่เจียวหมูสับ หนูจะทำให้ไข่เจียวหมูสับกลับมาเป็นไข่ดิบอีกได้ไหม ก็ไม่ได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งอย่างที่ครูบอกคือ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอในสัปดาห์ที่ สิบห้า นี้ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเด็กๆเนี่ยคงจะได้รับความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่ครูได้ตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ แต่เด็กยุค สี่จุดศูนย์ ต้องรู้จักศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง อย่าลืมศึกษาเพิ่มเติมได้จาก โครงการการสอนออนไลน์ โปรเจกต์ สิบสี่ จากสสวท ที่ครูได้แนบนะคะ แนบลิงก์ แล้วก็แนบเว็บไซต์ YouTube หรือ Facebook ไว้ให้ในภาพในสไลด์นี้แล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์ที่ สิบหก สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะเด็กๆ